สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์การทำ breakout room ในห้องประชุมกันนะครับเราอาจจะมีกิจกรรมที่ต้องให้ทุกคนนะครับกระจายไปทำงานกลุ่ม discuss เป็นกลุ่มๆกันนะครับผม เจ้าปุ่ม breakout room นะครับผมมันจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ติดตั้งลงเครื่องเท่านั้นเนาะใน Mac ใน Windows นะครับผมปุ่มนี้คนที่มีสิทธิ์กดนะครับตอนนี้จำเป็นจะต้องเป็นคนสร้างห้อง นะครับจำเป็นจะต้องเป็นคนสร้างห้องเท่านั้นนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราจะมี option ให้เลือกอยู่สองแบบนะครับก็คืออันที่หนึ่งนะครับคุณจะแบ่งเป็นกี่ห้องนะครับคุณจะแบ่งเป็นกี่ห้องนะครับอันที่สองคือคุณจะแบ่งด้วยมือแบ่งเองนะครับหรือให้ระบบนะครับ random ให้นะครับเดี๋ยวผมลองแบ่งเป็นสักสองห้องแล้วกันนะครับแล้วก็แบ่งแบบ automatic ให้เลยเนาะนะครับผมกด create room ขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้างห้องก่อนนะครับคนที่อยู่ในห้องยังไม่กระจายออกไปเนาะเราสร้างห้องรอเอาไว้ก่อนได้นะครับผมโดยมันจะทำการ สุ่มคนที่อยู่ในห้องปัจจุบันเอาไว้ก่อนนะครับแปลว่าคนที่ตามมาทีหลังจะยังไม่ถูกจัดเข้าห้องใดๆเลยเนาะเราค่อยมาจัดทีหลังได้นะครับตอนนี้เรามีอยู่หกคนนะครับไม่รวมผมเนาะไม่รวมผม นะครับแต่ละห้องก็จะมีคนแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเราสามารถกดย้ายห้องให้เขาได้ด้วยเนาะเราไปเลือกที่ชื่อของเขาเนาะแล้วกด assign นะครับเป็นการย้ายห้องอะไรต่างๆเนาะตรงนี้ผมย้ายเป็นนะครับได้สองแบบก็คือ unassign คืออยู่ห้องหลักก่อนนะครับหรือไป room สองอันนี้จะเหมาะกับกรณีที่เอ๊ะเรามี ที เอ นะครับหรือมีคนช่วยสอนมีต่างๆเนาะแล้วเขาถูกจัดไปเรียบร้อยแล้วเราเอาเขามาตรงส่วนกลางก่อนหรือว่าเราเอาเขาไปไว้ที่ room สองก่อนก็ได้เนาะผมย้ายไป room สองเลย นะครับอ่าสมมุติเรามีสองกับสี่นะครับคนที่เข้ามาทีหลังจะอยู่ตรงนี้ นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับคนที่เข้ามาทีหลังนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มการ break out กันนะครับมาลองดูว่าเรามีสิทธิ์ตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับห้องนั้นๆได้เนาะเรากด rename นะครับอ่าผมอาจจะเป็นทีม A นะครับกดทีม A ไป นะครับอีกห้องหนึ่งผมปล่อยไว้เป็น room สองนั่นแหละนะครับผมผมสามารถกดเริ่มห้องนะครับกดเริ่มห้องนะครับ Open Room เนี่ยทีละห้องก่อนก็ได้นะครับไม่ได้เปิดทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมขอเก็บเอาไว้เปิดทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับหรือนะครับเราจะลบห้องนี้ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับลบห้องนี้ทิ้งไปเลยก็ได้เนาะในกรณีที่เราเปลี่ยนคนจนย้ายไปหมดแล้วนะครับมันเกินมันขาดหรืออะไรก็ลบทิ้งไปได้นะครับหรือจะปล่อยไว้ห้องว่างก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับ ปุ่มจุดสามจุดด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นการตั้งค่ากติกาในห้องนั้นๆเนาะเรามาที่ room setting นะครับ มาที่ room setting นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ สาม อย่างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งคือนะครับ เราจะให้คนเนี่ยเข้าไปในห้องโดยอัตโนมัติหรือเปล่า หรือว่าเปิดห้องแล้วเราค่อยเอาคนเข้าทีละคนทีละคนนะครับ อันที่สองนะครับ เราจะให้คนคนนั้นเนี่ยกลับมาห้องหลักได้หรือไม่อ่ากลับมาห้องหลักได้หรือไม่นะผมลองเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ อันที่สามคือเรามีการตั้งเวลาไหมนะครับ ผมลองเอาเป็นสัก สาม นาทีแล้วกันเนาะสามนาทีอ่าผมกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เรากด start room นะครับ กด start room นะครับ ถ้าเกิดมีคนตามมาทีหลัง เราอาจจะเอาเข้าไปห้องหลักนะครับ หรือว่าห้องรอง หรือกดเพิ่มห้องใหม่ก็ได้เนาะ เรากด start room ได้เลย คนในห้องก็จะทยอยถูกส่งไปนะครับ ในห้องย่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคนเยอะอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ทุกคนกำลังถูกย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่เข้าร่วมการทำ breakout room เนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้เนาะ จะใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์มือถือ iPad Mac หรืออะไรก็ได้เลยนะครับ อะไรก็ได้เลย ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องหลักคนเดียวแล้วนะครับ อยู่ในห้องหลักคนเดียวแล้ว ผมสามารถกดนะครับ ตามเข้าไปในห้องรองได้ด้วยการเลือกสักห้องหนึ่งเนาะ แล้วเรากดนะครับ Join Room อ่ากด Join Room นะครับ มันจะเด้งหน้าใหม่มาให้เลยนะครับ แล้วมันจะ on hold อันเก่าเอาไว้ นี่แบบนี้ on hold เอาไว้เนาะนะครับ พอเราเข้ามาในห้องนี้แล้ว เราก็จะเจอคนสองคนที่อยู่ในห้องตรงนี้นะครับผมกติกานะครับผมกติกาในห้องจะเป็นของใหม่เลย ยกตัวอย่างเช่น ห้องแรกเนี่ยเราตั้งทุกคนเป็นคนฟัง ห้ามพูด ห้ามแชร์หน้าจอ ห้ามกด record อะไรต่างๆ พอย้ายมาห้องใหม่แล้วเนี่ยสิทธิ์ต่างๆของพวกเขาเนี่ยจะถือว่าได้กลับมาเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ห้องหลักละ ห้องรองเนี่ยเขามีสิทธิ์ทุกอย่างเลย จะแชร์หน้าจอกด record อะไรก็ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นผู้เข้าร่วมเนาะ ผมสามารถนะครับกดแชร์หน้าจออ่ากดแชร์หน้าจอนะครับ กดยกมือกดทำอะไรก็ได้เลยนะครับ เราสามารถกด return นะครับ กลับไปที่ห้องหลักได้ด้วยเนาะ ผมลองกลับไปก่อนห้องหลักนะครับอ่าตอนนี้ผมกลับมาที่ห้องหลักแล้วเนาะ จะเห็นว่า เอ๊ะ ห้องหลักเนี่ยผมพูดไม่ได้เนาะ เพราะว่าถูกจำกัดสิทธิ์เอาไว้นะครับอ่าผมกลับไปที่ join room เนาะ ไปที่ห้องรองนะครับ กด join room อ่ามีเตือนแล้วเนาะว่าอีก สามสิบ วินาทีนะครับ จะมีการปิดห้องนะครับอ่านี่ผมกดรับเขาเข้ามาก่อนนะครับ ผมกด return นะครับ กลับไปที่ห้องหลักแล้วนะครับ คนน่าจะทยอยกลับมาบ้างแล้วเนาะ ผมอาจจะมีการประกาศอีกรอบนึงได้เหมือนกันเนาะ make announcement นะครับ make announcement ระหว่างที่ทุกคนอยู่ในห้องรองเนี่ย เวลาผมจะคุยกับทีถึง สิบ ห้อง ยี่สิบ ห้องนะครับ เราก็จะทำการคุยผ่านตัวนี้แหละ make announcement เนาะ อ่า แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาที่ห้องหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าปุ่ม make announcement เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าเกิดห้องอื่นๆเขาปิดเอาไว้อยู่นะครับ เรามาลองประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า เราบอกกด make announcement นะครับผมมันก็จะมี notification เด้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะขึ้นนะครับเป็นตัวนี้เลย อ่า จะขึ้นเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น important message เนาะนะครับ หากนะครับเราอาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับในการกลับห้องมาเองเนาะ เราสามารถกด close room นะครับ กด close room เพื่อบังคับทุกคนกลับมาได้เนาะ สมมติเราตั้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าเราจะให้กลับมาตอนนี้เลยนะครับ ทีนี้มาลองนะครับสลับคนใหม่บ้างนะครับ เราบอกว่าอ่ะกลุ่มแรกเสร็จแล้วนะครับ เรากดนะครับตัว remove room ไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมกด remove room ไปเลยนะครับ ตอนนี้ห้องก็หายไปทั้งหมดแล้วนะครับ เราสามารถมากด breakout room ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ process มันก็จะวนลูปแล้ววนลูปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอาเป็น สาม ห้องแล้วกันนะครับ กด create room เป็นอันเรียบร้อยเนาะ เราก็วนลูปเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้คือการทำ breakout room ใน Microsoft Teams ครับ